สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูอีทนะคะครูอีทจะมาสอนเด็กๆนะคะ เกี่ยวกับสระอีค่ะ เด็กๆเรียนรู้กับครูอีทเลยนะคะ เด็กๆคะมาฝึกอ่านผสมคำกับครูอีทนะคะ ไปอ่านกันพร้อมกันเลยค่ะ บออีบี
บออีบี
ตออีตี
ตออีตี
ชออีชี
ชออีชี
ปออีปี
ปออีปี
ผออีผี
ผออีผี
สออีสี
สออีสี
ดออีดี
ดออีดี
วออีวี
วออีวี
ออีอี
ออีอี
เด็กๆ คะมาฝึกอ่านกับครูอีทเลยนะคะ ไปอ่านพร้อมกันเลยค่ะ ฝาชี
ฝาชี
อีกา
อีกา
ทีวี
ทีวี
ผีมา
ผีมา
เด็กๆ คะ เด็กๆ ผสมคำนะคะสระอีไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีนิทานมาให้เด็กๆ ด้วยนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
ตอนสระอี ปาร์ตี้เป่าปี่ เรื่องเกื้อกมลนิยม ภาพวศินีฉันทากร วันนี้วันดี มีงานปาร์ตี้ ทุกคนถือปี่ สีหน้าเบิกบาน ชะนีกับหมี ชี้ให้สัญญาณ วงปี่ประสาน สำราญเต็มที่ พ่อไก่สามสี หวีผมหนึ่งที ก่อนเริ่มเสียงปี่ เอ็กอี้เอ็กอี้ เป่าหลายที อูดอีอีอี หนูเป่าทีที จี๊ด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  เป็ดเป่าถูกคีย์ กาบกี้กี้กี้ ตุ๊กแกเป่าซี่ ตุ๊กกี้ตุ๊กกี้ จ๋อเป่าเข้าที เจี๊ยกจีเจี๊ยกจี วัวเป่าเต็มที่ มอมี่มี่มี่ แมงหวี่เป่าดี วี่หวี่วี่หวี่ หมาเป่าเร็วรี่ ห้องหี่หี่หี่ เสียงปี่ อี้อี้ กี้กี้ จีจี มี่มี่ หวี่หวี่ หี่หี่ หี่หี่ สุดท้ายเจ้าม้า ยิ้มร่าตาหยี ปี่ก็ไม่มี ร้องฮี่ฮี่ฮี่
เด็กๆ คะ ฟังนิทานไปแล้วเป็นไงบ้างคะ สนุกไหมคะ เด็กๆ อย่าลืมนะคะ อ่านนะคะ ผสมคำนะคะสระอีนะคะ และให้ผู้ปกครองนะคะอัดคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ครูอีทขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย